สวัสดีครับ พบกันนะครับกับวันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2564 นะครับผม วันเริ่มต้นการทำงานของใครหลายๆคนนะครับ หลายๆคนก็ยังหยุดอยู่นะครับในช่วงนี้ มีโควิดแพร่ระบาดกันนะครับในช่วงนี้ครับผม ก่อนที่เราจะไปฟังพยากรณ์อากาศนะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศนะครับผม เราจะมาฟังนะครับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเตือนเป็นฉบับที่ 5 แล้วนะครับ ในเรื่องฝนตกหนักบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยกันนะครับผม โดยเนื้อหาใจความของประกาศนะครับ ระบุเอาไว้ว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ได้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับ ในขณะนี้ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ โดยมีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซีย โดยลักษณะเช่นนี้นะครับ จะทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นะครับ ในบางแห่ง ส่วนบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ บริเวณนี้นะครับผม ขอให้ประชาชนบริเวณนี้นะครับ บริเวณดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วนะครับ ระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะครับผม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับ โดยอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับผม จึงขอให้ชาวเรือนะครับ เรือใหญ่เดินเรือด้วยความระมัดระวัง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะครับ ขอให้งดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวด้วยนะครับผม ส่วนศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ออกมาประกาศเตือนเช่นกันนะครับ ซึ่งเตือนเป็นฉบับที่ 3 นะครับ ในเรื่องของฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับผม โดยจะมีผลกระทบในช่วงวันที่ 4 ถึง 7 มกราคม 2564 นะครับผม ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนในช่วงวันที่ 4 ถึง 8 มกราคม 2564 นะครับ ในช่วงระยะเวลาเดียวกันนะครับ แต่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนเพิ่มขึ้น 1 วันนะครับ วันที่ 8 มกราคม 2564 นะครับผม โดยเนื้อหาใจความของประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ระบุเอาไว้ว่าในช่วงวันที่ 4 ถึง 7 มกราคมนะครับ คือวันนี้ถึงวันที่ 7 มกราคม 2564 มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง โดยมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซีย โดยลักษณะดังกล่าวนะครับ จะทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเกิดขึ้นได้นะครับ ทางตอนล่างของภาคนะครับผม โดยฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ โดยเพิ่มขึ้นมาคือจังหวัดสงขลานะครับผม ส่วนฝนตกหนักคือบริเวณจังหวัดพัทลุงนะครับ ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งเกิดขึ้นได้นะครับผม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม โดยอ่าวทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ในเรือใหญ่ ส่วนเรือเล็กนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือนะครับ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือทั้งเรือเล็กและเรือใหญ่นะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับผม จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ อย่างใกล้ชิดนะครับ โดยทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำประกาศแจ้งเตือนภัยพิบัตินะครับ จาก ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก และกรมอุตุนิยมวิทยา มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผม ต่อไปจะเป็นการรายงานปริมาณฝนที่สถานีอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกใน 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ประจำเมื่อวานนี้นะครับ เวลา 7 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกานะครับ เราจะเห็นได้ว่ายังมีปริมาณฝนตกเล็กน้อยอยู่นะครับ คือ 0.1 ถึง 10 มิลลิเมตรนะครับผม ฝนเล็กน้อยบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง 0.3 มิลลิเมตร ท่าอากาศยานหาดใหญ่นะครับ จังหวัดสงขลานะครับ 1.4 มิลลิเมตร อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ 0.5 มิลลิเมตร อำเภอเมืองจังหวัดยะลา 4.0 มิลลิเมตร เรดาร์สทิงพระ อำเภอสทิงพระ พัทลุงนะครับ 0.6 มิลลิเมตร อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ 0.3 มิลลิเมตร ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ 0.2 มิลลิเมตร อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี 1.3 มิลลิเมตร และอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส 0.4 มิลลิเมตรนะครับผม ต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 4 มกราคม 2564 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงนะครับ จากประเทศจีน ที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงกลายเป็นระดับปานกลางนะครับผม ทำให้ บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็นไว้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ยังคงปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง โดยลักษณะเช่นนี้นะครับ จะทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และอ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะสูง 2-3 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ จึงขอให้ชาวเรือนะครับ เรือใหญ่บริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างขอให้งดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับผม ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ ในช่วงนี้ลมที่พัดบริเวณประเทศไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับทำให้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันมีการสะสมลดน้อยลงนะครับ พยากรณ์อากาศ 6 โมงเช้าวันนี้จนถึง 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศหนาวนะครับ กับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 12-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 4-11 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 11-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 28-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 4-10 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสนะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 17-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะครับจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสนะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียสลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่นะครับและจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส โดยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร โดยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียสลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับผม ส่วนภาคใต้นะครับ ขอให้ชาวเรือ บริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาดูโมเดลนะครับผมว่ากลุ่มฝนบริเวณประเทศมาเลเซียจะเข้ามาในบริเวณภาคใต้ของประเทศไทยกันไหมนะครับผม โดยเทียบเคียงโมเดล ECMWF นะครับ windy.com โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2564 นะครับผม วันที่ 4 ไม่มีนะครับ วันที่ 5 ไม่มีนะครับผม วันที่ 6 ไม่มี วันที่ 7 ไม่มีนะครับผม 8 ไม่มีนะครับ วันที่ 8 จะมีหย่อมฝนนะครับ บริเวณประเทศมาเลเซียนะครับผม และจะมีฝนปานกลางนะครับ บริเวณจังหวัด นราธิวาสนะครับ บริเวณนี้นะครับผม ในวันที่ 8 วันที่ 9 ไม่มีนะครับ โดยสรุปแล้ว มีกลุ่มฝนปานกลางนะครับ ต่อไปเราจะไปดูโมเดล GFS windy.com กันนะครับผม โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ 4 มกราคม 2564 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้มีกลุ่มฝนปกคลุมบริเวณ แถวแถวประเทศมาเลเซียนะครับผม ติดกับบริเวณภาคใต้ของไทยนะครับ และกลุ่มฝนบางส่วนนะครับ เป็นฝนปานกลางนะครับจะเคลื่อนเข้าบริเวณภาคใต้ของไทยนะครับ บริเวณจังหวัดยะลาและนราธิวาสนะครับ เป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะครับผมในวันนี้ วันที่ 5 ไม่มีนะครับ ส่วนวันที่ 6 จะมีกลุ่มฝนเคลื่อนเข้ามาอีกนะครับ ในช่วงเช้าของวันที่ 6 ตั้งแต่เวลาประมาณตี 3เป็นต้นไปนะครับ เป็นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักนะครับ โดยจะเน้นบริเวณชะอวด ตรัง บ้านศาลาด่าน พัทลุง บ้านคีรีวงศ์หาดใหญ่นะครับ บริเวณนี้นะครับผม และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลงประมาณ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ จะเคลื่อนลงบริเวณภาคใต้ฝั่ง อันดามันต่อไปนะครับผม ส่วนวันที่ 7 ในช่วงเช้าก็จะมีฝนนะครับ ประมาณตี 1ตี 2นะครับผม จะมีฝนปานกลางนะครับผม บริเวณบ้านคีรีวงศ์หาดใหญ่อ่าวโมแลบริเวณนี้นะครับ ส่วนวันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 11 12 13 ไม่มีนะครับผม โดยสรุปนะครับจากโมเดลให้จะเป็นฝนรินถึงปานกลางแค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูปริมาณฝนสะสมกันนะครับ ต่อไปเราจะมาดูปริมาณฝนสะสม 10 วันล่วงหน้านะครับ จากโมเดล ECMWF กันนะครับผม ขนอม 70 มิลลิเมตร นครศรีธรรมราชสูงนะครับ 126 มิลลิเมตร ชะอวด 94.2 มิลลิเมตร พัทลุง 108.1 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 70 มิลลิเมตร ปัตตานี 65.1 มิลลิเมตร ยะลา 83.4 มิลลิเมตร และนราธิวาส 138.1 มิลลิเมตรนะครับผม ต่อไปเราจะไปดูโมเดล GFS กันนะครับ ส่วนโมเดล GFS นี่จะให้ฝนเว่อร์ๆหน่อยนะครับผม นครศรีธรรมราช 98.7 มิลลิเมตร ชะอวด 114.9 มิลลิเมตรนะครับ สูงนะครับผม ตรัง 103.2 มิลลิเมตรสูง พัทลุง 136.1 มิลลิเมตรสูง บ้านคีรีวงศ์ 111.7 มิลลิเมตรสูงนะครับ หาดใหญ่ 143.4 มิลลิเมตรสูง อ่าวโมแลน 117.9 มิลลิเมตรสูงนะครับ ปัตตานี 151.2 มิลลิเมตรสูงนะครับ ยะลา 140.6 มิลลิเมตรสูงนะครับ และนราธิวาสสูงสุดเลยนะครับ ของภาคใต้ 200.2 มิลลิเมตร ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกันนะครับ จากโมเดล GFS Show นะครับ เดี๋ยวใกล้วันเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผม และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ